รายได้ก็ลดลงค่ะ
ของก็ขายยาก ไม่มีคนเดินผ่าน ฝนก็ตก
แต่ขาย พวกสังฆทานอะไรพวกนี้มันจะขายยากนะ มันไม่มีคนมาวัดเขาปิดอะ
รับจ้างตามร้านอาหารทำงานก่อสร้างนะครับ เมื่อเจอปัญหาโควิดปุ๊บเนี่ยกลุ่มเหล่านี้ไม่สามารถที่จะออกไปทำงานได้ สำหรับโรงเรียนวัดตะขันนะครับก็เป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาของจังหวัดระยองนะครับพวกเราก็ได้มีโอกาสได้ เรียนรู้วิธีการที่จะปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนการสอนโดยการในปีนี้นะครับทางโรงเรียนเราก็ได้เป็นอาสาสมัครในการออกแบบหลักสูตรฐานสมรรถนะร่วมกับสำนักวิชาการนะครับ เราก็มีการวิเคราะห์บริบทของชุมชนนะครับเป็นตัวตั้งก่อนนะครับว่าโรงเรียนวัดตะขันเรามีตัวตนมีชุมชน มีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะครับที่อยู่แวดล้อมเราอยู่นะครับเด็กๆของเราอยู่ที่เนี่ยเขาเรียนอย่างไรเขามีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรประการที่2นะครับเราก็มีการวิเคราะห์ฐานทุนของโรงเรียนนะครับว่าโรงเรียนวัดตะขันมีทุนอย่างไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาคารสถานที่บุคลากรหรือแม้กระทั่งเรื่องสาธารณูปโภคต่างๆสิ่งเหล่านี้เราต้องกลับมาคิดรวมกันไว้ทั้งหมดนะครับและประการที่3ก็คือว่าเราต้องมองไปสู่ภาพอนาคตว่าเด็กตาขันที่อยู่กับเราตอนนี้เวลาที่เขาอีก5ปี10ปีหรือ20ปีข้างหน้าเขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่เขาจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไร เมื่อสรุปสังเคราะห์ออกมาทั้งหมดแล้วนะครับโรงเรียนของเราจึงตกลงที่จะตั้งเป็น school concept ว่า TK Bioculture and Innovation School แปลว่านวัตกรเชิงชีววิถีครับ ทีนี้แนวทางการพัฒนานะครับโครงการนี้โรงเรียนเราเริ่มต้นยังไงนะครับเราแบ่งการดำเนินการ ของโรงเรียนเราเนี่ยออกเป็น2ส่วนด้วยกันส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการจัดการเรียนการสอนอีกส่วนหนึ่งคือการจัดทำในรูปของโครงการ
ขั้นแรกเลยก็คือ เราได้วางแผนแล้วเล็งเห็นถึงความสำคัญของ แนวการเรียนรู้การจัดการเรียนรู้แบบโคกหนองนานะคะเราก็เลยคิดว่าจะเอาหลักสูตรเนี้ยมาบรรจุลงในหลักสูตรของโรงเรียน ซึ่งทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันว่า เป็นหลักสูตรที่น่าจะเป็นประโยชน์กับทั้งคณะครูและก็นักเรียนของเรา เมื่อเราบรรจุลงในหลักสูตรการเรียนของโรงเรียนแล้ว ก็เริ่มมีการวางแผน การวางธีมการเรียน การวางธีมก็คือเหมือนเป็นการวางขอบเขตให้แต่ละชั้น ว่าในธีมหลักๆที่เราจะเรียนเป็นเรื่องที่มุ่งเน้นไปถึงเรื่องอะไร
ตอนนี้เด็กทุกคนจะเรียนออนไลน์นะคะ ไม่ได้มาที่โรงเรียนเขาก็จะเรียนอยู่ที่บ้าน นักสืบตัวจิ๋วเนี่ยก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเป็นนักสืบ ให้เขาไปพูดคุยกับผู้ปกครอง ว่าผู้ปกครองตั้งแต่เดิมเลย มีอาชีพอะไร พื้นฐานทำอะไรนะคะ คุณพ่อคุณแม่เคยทำนาไหมเคยปลูกข้าวไหม
เด็กเล็กของครูป.1 เนี่ยจะให้เรียนเกี่ยวกับธรรมชาติรอบตัวเข้าไปก่อนนะคะ ก็หนีไม่พ้นก็เรียนเรื่องของ ชีวิตพืชและชีวิตสัตว์ที่เขาเห็นรอบๆตัวเริ่ม step ง่ายๆไปก่อนก็ทำด้วยตัวเองนะคะแล้วให้เขาเฝ้ามองโดยครูนี่ติดตามใช้คำถามว่ามันไปถึงไหนแล้วมีอะไรเกิดขึ้นบ้างด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ ก็เป็นความโชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเด็กไม่ได้ทำที่โรงเรียนค่ะทำที่บ้านประกอบอาหารร่วมกับผู้ปกครองก็เป็นความสุข เป็นกุศโลบายเป็นกลวิธีที่สั่งสมให้เด็กนั้นเกิดความรักเกิดความภาคภูมิใจ เกิดเจตคติที่ดีต่อการที่ได้ปลูกเองกินเอง ใช้เองแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงเองมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาทำด้วยตัวเอง
ทีนี้พอส่วนที่2ต้องทำควบคู่กันไปเราสอนอย่างเดียว ภาพห้องเรียนมันไม่เกิด ภาพโคกหนองนามันยังไม่เกิดโรงเรียนเราได้เสนอโครงการเราตั้งชื่อโครงการนี้ว่าโครงการอารยเกษตรกรน้อยสู่วิถีชีวิตที่พอเพียง เพื่อไปเสนอต่อสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดระยองเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณแล้วทางศึกษาธิการจังหวัดระยองก็สนับสนุนงบประมาณมาให้เราจำนวน 50,000 บาทหลังจากที่เราได้รับการอนุมัติจากสทจ.แล้วก็แบ่งการดำเนินการโครงการออกเป็น3แนวทางด้วยกัน แนวทางแรกนะครับเราก็สร้างความเข้าใจกับ คณะครูกรรมการ และที่ปรึกษาและก็เครือข่ายผู้ปกครองว่าเราจะสร้างสิ่งเหล่านี้ เพื่อให้เป็นพื้นฐานสำหรับลูกหลานของเขาเนี่ยเขาโอเคเขายินยอมไหมนะครับโดยผ่านกระบวนการการประชุมนะครับในโรงเรียนนะครับแล้วในการประชุมในโรงเรียนในวันนั้นนะครับเราก็ถือโอกาสให้นักเรียนที่เขาได้ไปเรียนรู้ภูมิสังคมในหมู่บ้านแล้วนะเขากลับมาเล่าให้ที่ประชุมฟังนะครับแล้วภาพวันนั้นก็ทุกคน ที่เข้ามาร่วมประชุมนะครับก็ยินดีและเห็นด้วยนี่คือประการที่1ประการที่2ทางโรงเรียนเราก็ จัดกิจกรรมที่2เรียกว่าอบรมพัฒนาอารยเกษตรกรแม่ไก่ หมายความว่าเราจะพัฒนาครูเลยละเพราะว่าครูเนี่ยสำคัญมากเลยเพราะครูจะต้องไปจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กๆนักเรียน นะครับเราเริ่มต้นยังไงก็พาครูไปเปิดหูเปิดตาก่อนนะครับเราพาคณะครูทั้งโรงเรียนนะครับไปที่ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องนะครับไปเรียนรู้กับท่านอาจารย์ยักษ์นะครับที่มาบเอื้อง
ยอมรับว่าเรื่องการเรียนรู้เรื่องโคกหนองนาเนี่ยยังเป็นเรื่องใหม่สำหรับทั้งตัวคุณครูเองและก็สำหรับตัวนักเรียน อย่างเช่นคุณครูเราหลาย ๆ ท่านนะคะก็ยังเป็นคุณครูที่ยังอายุน้อยๆยังเป็นวัยรุ่นยังเป็นถือว่าเป็นเจนใหม่เราค่อนข้างที่จะห่างไกลกับเรื่องพวกนี้ เพราะว่าเราคุ้นชินกับการใช้ชีวิตในความสะดวกสบายในการใช้เทคโนโลยีต่างๆเช่นล่าสุดเนี่ยเราก็ไปที่ศูนย์กสิกรรมมาบเอื้องที่จังหวัดชลบุรีได้ไปสัมผัส โคกหนองนาในรูปแบบจริง
ได้เรียนรู้ทั้งประสบการณ์ตรงบอกเล่าจากผู้รู้จริงแล้วก็เห็นสถานการณ์จริงหลังจากนั้นกลับมาคุยกันต่อที่โรงเรียนนะครับคุยถึงอะไรบ้างคุยหลักคิดโคกหนองนานคืออะไร หลักคิดของกสิกรรมธรรมชาติคืออะไร แล้วก็ลงมือปฏิบัติกิจกรรมบางอย่าง เพื่อให้ครูเกิดทักษะได้เห็นว่าอ๋อถ้าแบบนี้ปุ๊บจะเอาไปสอนนักเรียนอย่างไร นี่คือกิจกรรมที่2นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับ งบส่วนหนึ่งที่เราได้มาครับ เราก็เอาไปจัดซื้ออุปกรณ์ที่สำคัญนะครับ ที่จะสำหรับ จำเป็นในการจัดการเรียนการสอน เช่น ฟางนะครับ ปุ๋ยคอกอย่างเงี้ย จอบเสียมและอุปกรณ์อื่นๆ ที่จำเป็นต่อการเรียนการสอน เตรียมไว้สำหรับเด็กนักเรียน หลังจากนั้นนะครับ การเรียนกับการดำเนินโครงการมันก็จะมาบรรจบกันนะครับ
การที่ได้ผลักดันการที่ได้นำเด็กรุ่นหลังนะถึงจะเป็นแค่ตัวเล็กนะหวังว่าเมล็ดถั่วเมล็ดพืช เม็ดเล็กๆเหล่านี้จะงอกงามขึ้นมาด้วยศาสตร์ของพระราชา ซึ่งมีทรงคุณค่าสูงสุดกับชีวิตคนไทย
ก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ ในฐานะที่เป็นผู้สอนและร่วมเรียนรู้กับนักเรียน ก็จะดำเนินโครงการนี้ให้เต็มความสามารถค่ะ
การที่หน่วยงานทางการศึกษาแบบพวกเรานะครับ ได้เห็นความสำคัญของการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนเขาเข้าถึงนะครับ ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยถ้าเราสอนเด็กนักเรียนให้รู้จักสร้างอาหารกินเป็นตั้งแต่เด็กๆ เชื่อว่าโตขึ้นเขาจะสามารถยืนอยู่ได้ในสังคม การทำโคกหนองนาจึง คิดว่าสำคัญและก็จำเป็นมากนะครับ แล้วก็โชคดีที่พวกเราได้รับโอกาสจากทางสพฐให้ร่วมเป็นโรงเรียนนำร่องนะครับในการดำเนินการครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ